สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับ เรื่องนี้ใหญ่หลวงนักนะครับต้องถึงมือพี่อ๋อเลยทีเดียวนะฮะวันนี้นะครับ ทำไมพี่อ๋อต้องลงมือทำสิ่งนี้นะครับ นี่นะฮะมาดูนะครับ
ใช่ เพื่อความสะดวกสบาย
ถ้าไม่ถึงมือพี่อ๋อนะไม่เสร็จนะครับ
กดให้แล้วเด้อรื้อแล้วสิไปขายแซ่บ ชูแอฟอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่นะฮะตอนนี้ นี่มาแล้วนะอาวุธเด็ดนะครับ
ไม่โยนไปนู่นเลยเดี๋ยวเผา
แสลงนะครับแสลง
แสดงให้น้อยเนอะเนาะ
วันนั้นก็เอาสี่แก้วมาอันนี้สองอัน
ตอนนี้เหมือนมอดจอดนะครับ
อืม ปีนไปเลยเนี่ย
โอ้ สมควรแล้วนะครับที่จะต้องรื้อ มอดเจาะนะครับ มันกินไม้ดอกมาแล้วนะครับ นี่
ทำลายพี่ออส
ดูดูครับเอฟเฟกต์ครับมอดเจาะนะครับไม้มันดอกแล้วนะครับคุณนะ
การทำลายไว้ใจ
งานสร้างความแตกร้าวยกออก
โอ้ยนะฮะ
นะทำร้านใหม่ครับดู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 ม่วน
ฝุ่นฝุ่นมอดเข้าตาเรานะครับ
ฟิววันเลยครับฟิววันเลย
ไม่ถึงมือพี่อ๋อไม่เสร็จนะครับนี่นะครับ
ถ้าไม่ลืมถ้าไม่รื้อก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับเนี่ย
ครับ
จึ๊กจักจึ๊กจักมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยทำคลิปแล้วคลิปอีกเนี่ย รื้อรื้อ
<laughs> ไม่ยอมเลื้อสักทีนะ
ไม่ได้รื้อเอาอาทิตย์ต้องได้รื้อเลย มาดูไปนะครับเด้อ
ได้รื้อสมใจแล้วใช่ไหมลุงอ๋อ
เนี่ยได้รื้อจริงๆเลย
เออขี้ฝุ่นเข้าตานะครับ อันนี้ป้าคำใสปิดร้านนะครับไม่รู้ไปไหนนะครับ สงสัยขายดีเมื่อวานนี้เราเลยพักนะครับ วันนี้นะครับปิดร้านเลยนะครับพี่อ๋อก็เข้าร้านไม่ได้นะวันนี้
ไม่ได้เลยครับ
เข้าไม่ได้แล้วอยู่ไหนกันนะวันนี้ นี่นะฮะ ฝุ่นกุ๊บนะครับตอนนี้มันเข่าตานะต้องอยู่ห่างๆนะครับ
ไม่น่าไปโหลดเครื่องนี้เลยทีนี้ เราไปเอาเครื่อง
อันนี้ก็ภาพบรรยากาศนะครับ ให้กำลังใจนะครับ เพราะว่ามีแสลงอันเดียวนะครับก็ต้องค่อยๆรื้อไปนะครับ ถ้าเกิดมันหักลงก่อนนี่ก็ตัวใครตัวมันนะ <laughs> มันดอกนะ มันดอกอีหลีนะครับ เบื้องมอดกินนะครับ
แม่นุกล่ะ
แม่นุกอ่าพี่นุกไม่ได้มาจ้านะเมื่อคืนเพิ่นดีดครับเพิ่นไลฟ์สดเมื่อคืนนะฮะ
เหม็นขึ้นเหลืองแผล
อืม
ใครพี่นุกเหรอ
ครับ ดีดเมื่อคืนนะเล่านิทานกลางดึกนะ
น้ำมาต่อยเก็บ
โอ้
พี่พงษ์คุณจีจี้บอกทำเซเว่นเลยค่ะ
บาดพักเลยนะฮะ
คือสิคักแท้บัดนี้นี่
มาต่อยบนต้องไปใส่แล้วเฮ็ดเซเว่นนะ
หนูอยู่ได้ทั้งวันเพราะมีขนมกิน
อยู่ได้ทั้งวัน
ย้ายไปตรงไหนครับ
รื้อค่ะรื้อ
หรือสร้างไหนเหรอ
รื้อกลับบ้านค่ะ
อ้าว ไม่ดีอยู่ไม่ได้แล้ว บ้านใช่ไหม
ตอนนี้พี่อ๋อจัดใหญ่นะพี่อ๋อจัดให้ใหญ่ๆ
ไม่ได้แล้วลูกต้องกลับแล้ว
อะไรนะครับ
เลยนะครับดูนะ
อยู่ไม่ได้แล้ว
ลุงอ๋อ ทำให้โดนตัวเองเฉย
จะถล่มบ้านดูสิ
อ่า นั่น
รู้จัก โอ้
โอ้ สนุกกันเลยทีเดียวครับตอนนี้
มวนกันเลย
สนุกกันเลยทีเดียวนะ
เหลืองกันเป็นแถวค่ะ
โอ้โหนะครับ
แล้วไม่ได้สร้างใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ไม่แล้วนะ
นี่นะฮะ
สร้างค่ะพี่โอ
อะไรนะครับ
เหล็กมาแล้ว
อะไรนะครับ
สร้างใหม่ค่ะ
อ๋อ
ๆยูสลา
หาเบื้อง ตกใจ ผมกำลังเสียไปลงรื้อกลับบ้านด่วน หรือทำใหม่นะครับผม เนื่องจาก
มอด
มอดมันกินนะฮะ
นี่นะฮะมอดกินนะมอดกินก็เลยต้องได้รื้อนะฮะ
ภาษากลางเขาเรียกว่าตัวปวกเออปวก
โบแมน
วอแมนบอก
มอดก็คือมอด
มอดคือมอด
สวัสดีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดท่านนะครับ
อ้าวสรุปมอดก็คือมอดนะฮะ
เนื่องจากว่ามอดกินนะฮะก็ต้องได้รื้อเป็นธรรมดาแล้วก็สร้างใหม่นะฮะ
ภาษากลางคนมีอย่างบ่ละ
บอ
จะเอาให้ใหญ่
บ่เป็นป
กะมอดนี่แม่
กว่าเดิมหรือเปล่านะ
วกบ่ครับ
บ่แม่นบอกปวกกะอันหนึงเด้อปวกมันกะ
ฮะไม่รู้เหมือนกันนะฮะต้องมาตามดูนะว่าพี่อ๋อจะจัดให้ยังไงนะ
นึกว่าไปอีกแล้วใจหายคุณเอฟซีบอกว่าใจหายนึกว่า
แต่แต่น่าจะสวย
บอค่ะ
ไปแล้วนะ
สวยกว่าเดิมแน่นอนนะครับ
คนบ้านนี่บ่ได้ไปไสค่ะ
อ่าทำใหม่นะครับผม
คุณสมศรีช่างพงทำร้านใหม่ใช่จ้านะครับ
มันจะสร้างเป็นตึกประมาณยี่สิบชั้นนะฮะ
อาจจะเป็นร้านเสริมสวยให้น้องมาต่อยก็ได้นะครับ สนใจไหมฮะสนใจใช้บริการไหมร้านเสริมสวยนะ
บอกสิว่ารื้อทำไม
คุณสุภาพนะกดให้แล้วค่ะคุณพรสุขว่าอากาศดีเนาะแอดครับผมคุณนุ่นโอเคนะครับคุณปาริชาติวันนี้ไม่มีไอติมฟรีอันนี้อ่านนี่เนาะคุณวิไลวันสวัสดีค่ะเข้ามากดให้แล้วนะครับ
เดี๋ยวผมเป็นลงหัวข้อ เป็นเรื่องเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเรา ส่งกำลังใจให้นะ นี้พี่ออก็ช่วยรื้อ
คุณสมจิตบอกว่าช่างพงจัดหนักร้านใหม่ครับผม
ใช้เสาปูนค่ะ
แล้วพ่อมาถอนให้หน่อยเนี่ย
ร้านใหม่
คุณตีได้
ไว้ดูประเดิม
คุณติระยาเขาทำอะไรกันนะฮะรื้อครับรื้อนะครับ
ยิ่งเข้านะ
เรื่องนี้ต้องรื้อครับ เอาไว้บ่ได้ครับ คุณสมคิดนะฮะ
ถ้าภาษาบ้านผมก็มากนะ
พี่ออจะใจเลยจ้า
มาก
มาก
มีฝนนะครับ คุณวัฒนาสวัสดีอดิศรสวัสดีครับ คุณป้าขวัญตานะหนึ่งหกแปดเก้า understand อ่า can lose
มากนะมาก
คลิป quickly นะฮะ
มากออกเห็นไหม
คุณนุ่น I will be back at อดิศร let me go say hello to Miss มุกดาไทยบ้านนะ thank you นะครับ คุณนิก บอกว่ากดไลค์ให้นะครับ พี่โอ๊ตบอกว่าว้าว คุณนิกกดไลค์ให้พี่โอ๊ต so cool นะฮะ ใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆนะฮะ เย็นไม่ได้แล้วพี่โอ๊ตเรื่องนี้ใหญ่หลวงนักนะฮะต้องรีบนะฮะ ควรจะตกห้ามหัวนะครับ คุณสีดาบอกว่า stop stop ไม่ no no stop no stop นะตอนนี้ต้องอ่า quick quick นะ quick อ่ะ quick นะฮะ คุณยายวันกดให้แล้วนะฮะคุณต้นไม้ เรื่องนี้ต้องคิด ทำสนามเปตองอยู่หรือเปล่านะฮะวันที่เราจะมีที่มันฟ้องนะ โอ้นะฮะก็ แล้วแต่ทางอ่าผู้บริหารมาที่อ่า ดี อาร์ นะฮะผมแค่พยายามพัฒนาในคลิปเฉยๆคุณแก้มผมให้หัวใจมา
แผงสองทีละแผ่นทีละแผ่น
เอาที่เธอสบายใจนะอยากเห็นอย่างกะนะครับ
ถ้าเธอจะไปคงไม่มีใคร
เมื่อประเทศไทยเนี่ยมีพิษอยู่หมองเดียวครับอยู่มุกดาหารนะครับ อยู่เฮือนมันกับบ่พิษนะ
อยู่ห่างยังบ่ผิดเนาะคนเป็นร้อย
เนาะ เออ คนเดินตลาดยังเป็นร้อยยังบ่เห็นพิษเลยนะครับ
คิดมองเดียว
มันผิดแต่หม้องเดียว
พิษอยู่หมองเดียวนะ นี่นะครับ กับภาพบรรยากาศการรื้อร้านนะฮะต้องลงมือถึงช่างอ๋อเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ช่างอ๋อกำลังไปเอาอุปกรณ์มาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่รื้อเสร็จแล้วนะฮะ จะเป็นยังไงนะครับ